สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่องรายการ IT มีสาระทุกท่านนะครับ ที่ได้กดติดตามช่องไปแล้วกว่าหนึ่งล้านสี่แสนท่าน และรวมไปถึงท่านผู้ชมที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง ยังไม่ได้กดกระดิ่งการแจ้งเตือน วันนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับรายการที่มีแต่ข้อมูลข่าวสารสาระ ความรู้และที่สำคัญที่สุดลงแต่ข้อมูลข่าวสารที่เป็นเรื่องจริงไม่เหมือนกับข่าวลือที่ท่านเคยได้ยินมาก่อนหน้านี้นะครับผม ถ้าท่านชอบเรื่องจริง ง่ายๆครับผมกดติดตามช่องกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ครับ วันนี้มาพบกันในหลากหลายประเด็นและประเด็นที่สำคัญสำคัญก็จะมีกันหลากหลายประเด็นเช่นเดิมนะครับผม ประเด็นที่หนึ่งวันนี้คือวันอังคารที่ สิบสาม ธันวาคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนหน้านี้รัฐบาลประกาศเอาไว้ว่าช่วงส่งท้ายปีเก่าและต้อนรับปีใหม่นี้รัฐบาลจะมีของขวัญปีใหม่ให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนเหมือนกับที่ได้รับกันทุกปี ซึ่งปีนี้ ก่อนหน้านี้มีข่าวลือออกมาว่าจะได้อันนั้นจะได้อันนี้ผ่านโครงการนั้นผ่านโครงการนี้ ซึ่งข้อมูลก่อนหน้านี้ผมถือว่าไม่ใช่เรื่องจริงทั้งหมด เพราะว่าอะไรครับผม เพราะว่ารัฐยังไม่มีการนำเรื่องเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีแต่อย่างใด ดังนั้นอันนั้นถือว่าเป็นข่าวลือข่าวปลอมข่าวปล่อยทั้งสิ้น ข่าวจริงจะต้องมาจากการประชุมคณะรัฐมนตรีและประกาศออกมาอย่างเป็นทางการก่อน ยังไงแล้วเดี๋ยวช่วงบ่ายๆนี้นะครับผมถ้ามีการประชุมคณะรัฐมนตรีและมีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่ ผมจะรีบนำข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของของขวัญปีใหม่ที่รัฐจะแจกให้ในปีนี้ และรวมไปถึงข่าวต่างๆที่รัฐจะมาแจกให้ผ่านโครงการอื่นๆ ซึ่งคาดว่า จะมีทยอยออกมาเรื่อยๆนะครับผมอย่างไรแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้นะครับ ถ้าชอบเรื่องจริง ต่อไปครับตารางจ่ายเงินประกันราคาข้าวงวดที่เก้าก่อนหน้านี้หลายท่านได้รับเงินไปแล้วไม่ว่าจะเป็นโครงการไร่ละ หนึ่งพัน บาท ซึ่งไร่ละ หนึ่งพัน บาทคาดว่าได้ครบทุกคนไปแล้ว เพราะว่าเขาจ่ายให้ทีเดียวพร้อมกันทั้งประเทศนะครับผมแต่อาจจะ จ่ายให้ ตามวัน บางคนอาจจะได้วันนี้ บางคนอาจจะได้พรุ่งนี้ บางคนอาจจะได้ปรืนนี้ แต่จ่ายให้เรียบร้อยไปแล้วทั้งหมดนะครับ และยังเหลือโครงการประกันราคาข้าวอีก ซึ่งก่อนหน้านี้จ่ายให้ไปแล้วทั้งหมดเก้า อ่ะ แปดงวดนะครับผม งวดล่าสุดงวดที่เก้าได้มีตารางการจ่ายเงินออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผู้ที่แจ้งเก็บเกี่ยวระหว่างวันที่สามถึงเก้าธันวาคม หกห้า ย้ำนะครับ ผู้ที่แจ้งเก็บเกี่ยวระหว่างวันที่ สาม ถึง เก้า ธันวาคม หกห้า อันนี้เป็นตารางการจ่ายเงินงวดที่ เก้า ส่วนคนที่แจ้งเก็บเกี่ยวหลังจากวันที่ เก้า ธันวาคมจะได้งวดที่ สิบ นะครับผมไม่ได้จ่ายพร้อมกันนะ เขาจ่ายให้ หนึ่ง อาทิตย์จ่ายที หนึ่ง อาทิตย์จ่ายทีตามแจ้งเก็บเกี่ยวนะครับสำหรับประกันราคาข้าวหรือประกันรายได้งวดที่ เก้า รัฐบาลให้ข้าวเปลือกหอมมะลิ ไร่ละ สองร้อย ฟังดีๆนะครับผม สองร้อยหกสิบแปด บาท ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ รัฐให้ไร่ละ สองร้อยสี่สิบหก บาท ข้าวเปลือกเจ้ารัฐให้ไร่ละ สามร้อยสิบสาม บาท ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีรัฐให้ไร่ละ สองร้อยสามสิบสี่ บาท ข้าวเปลือกเหนียวไม่ได้รับเงินประกันราคาข้าว เพราะราคาข้าวเปลือกเหนียวแพงกว่าราคาประกันดังนั้นจึงไม่ได้รับเงินประกันราคาในงวดที่ เก้า นี้สำหรับข้าวเปลือกเหนียวนะครับ และนั่นก็เป็นราคาประกัน ข้าวที่รัฐจ่ายให้ในงวดที่ เก้า ท่านมีนากี่ไร่ก็เอาไปคูณจำนวนนา ซึ่งถ้าเป็นข้าวเปลือกเจ้า ขอย้ำก่อนนะครับว่าถ้าเป็นข้าวเปลือกเจ้าให้สูงสุดไม่เกิน ประมาณ ห้าสิบ ไร่ ถ้าท่านมี ยี่สิบ ไร่ก็เอาอ่า สามร้อยสิบสาม บาทไปคูณจำนวนไร่ แต่ให้สูงสุดไม่เกิน ห้าสิบ ไร่ในส่วนของประกันราคาข้าวงวดที่ เก้า ข้าวเปลือกเจ้านะครับผม ต่อไปครับผม แจกเงินบัตรคนจน สิบห้า สิบแปด ยี่สิบสอง ธันวาคมรวม หกร้อยสิบห้า บาท ซึ่งเงินนี้สามารถเบิกถอนออกมาเป็นเงินสดได้ ใครมีสิทธิ์ได้บ้าง สำหรับกลุ่มแรกกลุ่มวันที่ สิบห้า ธันวาคม ก่อนหน้านี้รัฐเคยมีการแจกเงินให้สำหรับกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปี ใครที่เคยได้รับเงินซื้อสินค้า สองร้อย ได้รับเงิน ห้าสิบ บาท ใครที่เคยได้รับเงินซื้อสินค้า สามร้อย ได้รับเงิน หนึ่งร้อย บาท วันที่ สิบห้า นี้ยังไม่มีการโอนเงินให้ เบิกเงินสดได้แต่อย่างใด หรือนำไปซื้อสินค้าได้แต่อย่างใด สำหรับโครงการนี้นะครับ เบื้องต้น วันที่ สิบห้า นี้ก็คือ สิบห้า ธันวาคมนะครับผม ระงับการโอนไว้ชั่วคราวรอการเบิกจ่ายงบประมาณ เดี๋ยวรัฐจะมีการทบยอดสมทบให้อีกครั้งหนึ่ง มีวันโอน แจกเงินนะครับ วันที่ สิบห้า หรือโครงการให้ผู้สูงอายุเมื่อไหร่ ผมจะรีบนำมาฝากให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกนะครับ ต่อไปนะครับ สิบแปด ธันวาคม หกห้า รัฐมีการโอนเงินสดเข้าบัตรคนจน เบิกถอนเงินสดผ่านบัตรคนจนได้ สอง โครงการ โครงการที่หนึ่ง เป็นโครงการคืนเงินค่าน้ำ หนึ่งร้อย บาท โครงการที่สอง โครงการคืนเงินค่าไฟ ส สามร้อยสิบห้า บาท โดยท่านจะต้องลงทะเบียนกับอบต.เขตอ่ะขออภัยครับผม โดยท่านจะต้องลงทะเบียนกับการประปานครหลวง การประปาส่วนภูมิภาค หรือการไฟฟ้านครหลวง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก่อนนะครับ จึงจะมีสิทธิ์ หลังจากนั้นชำระเงินค่าน้ำชำระเงินค่าไฟไปก่อนได้เลย และทุกวันที่ สิบแปด รัฐก็จะมีการโอนคืนกลับเข้ามาให้ ในส่วนของ เดือนนี้นะครับ และข้อกำหนดทุกเดือนรัฐได้มีการกำหนดไว้ว่าบ้านท่านครัวเรือนท่านจะต้องใช้น้ำไม่เกิน สามร้อยสิบห้า ใช้ไฟไม่เกิน สามร้อยสิบห้า ค่าน้ำถ้าไม่เกิน สามร้อยสิบห้า คืน หนึ่งร้อย ค่าไฟถ้าไม่เกิน สามร้อยสิบห้า คืน สามร้อยสิบห้า บาท แต่สูงสุดไม่เกินจำนวนที่จ่ายจริงตามบิลค่าไฟแต่ต้องไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาท เบิกถอนเงินสดผ่านบัตรคนจนได้นะครับผม และ วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมรัฐก็จะมีการโอนเงินสดเข้าบัตรคนจนให้อีกจำนวน สองร้อย บาท เบิกถอนเงินสดได้ เป็นในส่วนของกลุ่มผู้พิการที่มีบัตรคนจนและมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ถ้ามีบัตรแค่อย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้จะต้องมีทั้งสองบัตรนะครับผม ให้อีกจำนวน สองร้อยสิบห้า บาท ดังนั้นนะครับ สรุปวันที่ สิบห้า ไม่มีการแจกเงินให้กับผู้สูงอายุนะครับผม เป็น ในส่วนของโครงการที่แจกเงิน ห้าสิบ บาทกับ หนึ่งร้อย บาทเข้าบัตรเบิกถอนได้ เขาระงับไว้ชั่วคราว แต่ยังคงมีการแจกเงินให้ในส่วนของกลุ่ม วันที่ สิบแปด คือค่าน้ำ หนึ่งร้อย ค่าไฟ สามร้อยสิบห้า และ ยี่สิบสอง ธันวาคม ให้กลุ่มผู้พิการ สองร้อย รวมเป็น หกร้อยสิบห้า บาทนะครับผม เบิกถอนเงินสดกันได้ด้วยนะครับ หรือจะสะสมไว้ใช้เดือนหน้าก็ได้ หรือจะนำไปซื้อสินค้าก็ได้นะครับ ต่อไป เงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน มกราคม หกหก รวม สองพันเจ็ดร้อยสิบห้า บาท วันนี้ผมขอพูดแบบคร่าวๆแล้วกันท่านจะได้เข้าใจ อ่า แบบ ง่ายๆไปก่อนนะครับ เพราะว่าคลิปนี้ก็ค่อนข้างจะยาวกันแล้วนะครับผม อย่างไรแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลงคลิปเต็มให้อีกครั้งหนึ่งในส่วนของ อ่า การจ่ายเงินมกราคม หกหก ของบัตรคนจนนะครับ สรุปนะครับคร่าวๆบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนมกราคม หกหก ก็จะได้เงินขึ้นรถเมล์รถไฟฟ้า ห้าร้อย เงินขึ้นรถบขส ห้าร้อย เงินขึ้นรถไฟ ห้าร้อย ส่วนลดก๊าซหุงต้ม หนึ่งร้อย ซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค สองร้อย ซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค สามร้อย อ่า เงินคืนค่าน้ำ หนึ่งร้อย เงินคืนค่าไฟ สามร้อยสิบห้า และเงินให้กับกลุ่มผู้พิการ สองร้อย บาท กดเงินสดได้ด้วยนะครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นรายละเอียดและเรื่องราวดีๆที่ผมนำมาฝากให้ทุกท่านได้รับชมกันอย่างไรแล้ว อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนกันไว้ด้วย และขอฝากแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับว่าช่วงนี้มีข่าวลือข่าวปลอมข่าวปล่อยข่าวที่ยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการจากรัฐ ออกมากันค่อนข้างจะเยอะหรือสรุปง่ายๆก็คือข่าวลือข่าวปลอมกันทั้งนั้นนะครับผมเพราะว่า อ่าเป็นความคิดของ เพื่อนฝูงของท่านที่เอามาบอกต่อนะครับผมและยังไม่ได้ประกาศจากรัฐออกมาอย่างเป็นทางการดังนั้น อันนั้นถือว่ายังไม่ใช่ข่าวจริง ดังนั้นถ้าท่านชอบข่าวจริงย้ำนะครับใครที่ชอบข่าวจริงอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือน IT มีสาระไว้ ท่านจะได้ไม่พลาดเรื่องราวที่เป็นข่าวจริงและข้อมูลที่เป็นหน่วยงานของภาครัฐนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผมอ่ะผมลืมบอกไปครับผลลงทะเบียนบัตรคนจนตอนนี้นะครับผมล่าสุดที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องประกาศออกมาแล้วนะครับผมก็คือผ่านประมาณ ยี่สิบ กว่าล้านคนแล้วนะครับสำหรับคนที่ไม่ผ่านเกณฑ์ ในรอบนี้หรือคนที่ไม่ได้ลงทะเบียนนะครับถือว่าท่านก็ไม่ได้รับสิทธิ์ถึงแม้ว่าท่านจะเคยมีบัตรคนจนเดิมอยู่ก็ไม่ได้รับสิทธิ์นะครับผมอันนี้ก็ขอฝากปิดท้ายไว้นิดนึงอันนี้ลืมจริงๆนะครับผมดังนั้นก็ฝากบอกพ่อแม่พี่น้องประชาชนด้วยนะครับเดี๋ยวนะครับช่วงประมาณสิ้น เดือนธันวาคมปีหน้ารัฐก็จะมีการอนุมัติในส่วนของผู้ที่ได้ลงทะเบียนไว้รอบสองซึ่งผ่านเกณฑ์รอบแรกเนี่ยประมาณยี่สิบกว่าล้านคนเดี๋ยวเขาจะไปอนุมัติในส่วนของ เกณฑ์รายได้อีกทีหนึ่งนะครับประมาณช่วง สิ้นเดือนมกราคมนะครับผมอย่างไรแล้วถ้าหลังจากสิ้นเดือนมกราคม มีการประกาศผลผมก็จะรีบนำข้อมูลการประกาศผลว่าวิธีการตรวจสอบว่าท่านผ่านหรือไม่ผ่านอะไรอย่างไรเนี่ยมาให้ท่านได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมอย่างไรแล้ววันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันสวัสดีครับ